นี่คือสาเหตุหลักที่เรามองว่าการควบรวมมันจะราบรื่นและเสร็จได้ภายในไตรมาสหนึ่ง ผมมองว่ากสทช. True และ DTAC เนี่ยเขาไป defend ตัวเองกับศาลได้ว่าไม่เห็นจะเกิดผลลบอะไรเลยถ้าปล่อยให้ควบรวมต่อ ผลลบต่อผู้บริโภคนะครับ
อืม เรื่องของการควบรวมระหว่างคู่จิ้นที่ยังไม่ลงตัวสักทีนึงเนี่ย นะคุณน็อตมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะควบรวมกันได้เสร็จภายในไตรมาสหนึ่งปีหน้าเพราะดูแล้วเนี่ยเรื่องน่าจะ เป็นหนังชีวิตยาวๆหรือเปล่าแล้วก็ฝั่งที่เขาเตรียมจะฟ้องศาลเนี่ยเพื่อขอการคุ้มครองซึ่งถ้าศาลคุ้มครองเรื่องก็จะยิ่งยาวไปอีกนะแล้วอะไรทำให้คุณน็อตเชื่อว่าดีลมันไม่น่าจะยืดเยื้อดีลมันน่าจะเสร็จ ภายในไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยการควบรวมการควบรวมกันเอาให้ชัดๆไปเลยระหว่าง TRUE กับ DTAC เนี่ยอะไรทำให้คุณน็อตเชื่ออย่างนั้นครับเนี่ย
ครับ ถ้าตอบเร็วๆเลยคือเพราะว่าเรามองว่าจะไม่มีการสั่งคุ้มครองชั่วคราวโดยศาลปกครองกลาง นี่คือสาเหตุหลักที่เรามองว่าการควบรวมมันจะราบรื่นและเสร็จได้ภายในไตรมาสหนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าเรา background ของคดีนี้ก็คือว่าการรับฟ้องมันเกิดขึ้นไปแล้วตอนกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่ง
อืม
การฟ้องเนี่ยคือหลักๆคนที่นำฟ้องก็คือสภาองค์กรของผู้บริโภค นะครับเขาเป็นคนฟ้องว่าคำสั่งกสทช.ไม่ชอบด้วยกฎหมายคือคุณแค่รับทราบไม่ได้คุณมีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของผู้บริโภคนะคุณต้องฟันธงไปเลยว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติ มาแค่รับทราบผ่านๆไม่ได้นะครับอันนี้คือคดีความหลักๆซึ่ง การรับฟ้องเกิดขึ้นไปแล้วสิบห้าพฤศจิกาเรามองว่าคำสั่งว่าคุ้มครองชั่วคราวหรือไม่เนี่ยจะออกมาได้ภายในปลายเดือนธันวาก็คือใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งตามปกติในอดีตคดีศาลปกครองก็ใช้เวลาประมาณนี้เพื่อเพื่อที่ศาลจะไปคิดว่าคุ้มครองชั่วคราวหรือเปล่านะครับทีนี้
ครับ
เรามองว่าคุ้มไม่สั่งคุ้มครองชั่วคราว เพราะ ศาลน่าจะไม่เห็นว่าปล่อยให้ควบรวมไปแล้วเนี่ย จะส่งผลลบต่อผู้บริโภคได้อย่างไร อืมคือการสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยเรียกว่าเหตุผลหลักๆที่ศาลจะสั่งคือถ้าปล่อยให้ทำต่อไปปุ๊บเนี่ยในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยมันมีผลลบต่อเอ่อสาธารณชนหรือผู้บริโภคอย่างชัดเจน
อืม
ทีนี้เนี่ยผมมองว่า กสทช.
True และ DTAC เนี่ยเขาไป defend ตัวเองกับศาลได้ว่าไม่เห็นจะเกิดผลลบอะไรเลยถ้าปล่อยให้ควบรวมต่อผลลบต่อผู้บริโภคนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งมาตรการกสทชเนี่ยกำหนดไว้อยู่แล้วว่าสามปีแรกต้องมีสามเอ่อต้องรันสองแบรนด์ไปก่อนในแง่แบรนด์ของมือถือเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยตัวเลือกจะเหมือนเดิมก็คือมี
อืม อืม ครับ
เอ ไอ เอส จาก Advance ใช่ไหมครับ True Move H จากจาก True แล้วก็ DTAC จากจาก DTAC เพราะฉะนั้นก็ยังมีทางเลือกเท่าเดิม เพราะฉะนั้น option ไม่ลดลงอันนี้คือข้อแรก
อืม
ข้อที่สองก็คือเรื่องราคาขึ้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ากสทชหนึ่งในมาตรการที่เขาประกาศออกมาเนี่ยมันมีเรื่องการคุมราคาอยู่ด้วยเขาจะสั่งให้ลดราคาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ถ้าตัวเลือกเท่าเดิมราคาก็ไม่ต้องกลัวว่าเพิ่มเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสั่งคุ้มครองชั่วคราวอันนี้คือสิ่งที่เราฟันธงใน paper นี้ครับ
ครับ นะ คุณน็อตนะครับ เชื่อว่า นะ ศาลท่านจะไม่สั่งคุ้มครองชั่วคราว
ใช่ครับ
ด้วยระดับความเชื่อมั่นสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คุณน็อต
ถ้าตีเป็นช่วงก็ แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เผื่อไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ
ใช่
<chuckles> นะ นะ
คือคือคืออย่างนี้ครับคือถ้าถ้ามันมีการสั่งคุ้มครองชั่วคราวขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังมีก๊อกที่สองได้ก็คือว่า
อา ครับ
True กับ DTAC อาจจะไม่พอใจแล้วเขาก็ไปอุทธรณ์ที่ศาลปกครองสูงสุดว่าช่วยถอนคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาลปกครองกลางให้หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นที่ที่ผมพูดก็คือว่าถึงแม้ศาลปกครองกลางสั่งคุ้มครองชั่วคราวตูมปุ๊บเนี่ยสิ้นปลายธันวาปุ๊บเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราผิดทันทีเพราะยังเหลืออีกก๊อกหนึ่งที่ที่ไปอุทธรณ์ที่ศาลศาลปกครองสูงสุดได้ครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อะ งั้นผมขอถามตามน้ำก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ถ้าเป็นไปตามที่คุณน็อตคาดการณ์และเชื่อว่าจะเป็นเช่นนี้ คือการควบรวมกันระหว่าง TRUE กับ DTAC ราบรื่น ศาลไม่สั่งคุ้มครองชั่วคราว
ครับ
ก็ทำให้ดีลเดินหน้าได้
ครับ ครับ
นะ การที่ดีลนี้เดินหน้าได้มันจะมีส่วนเกี่ยวพันกับการที่ Advance นะ เตรียมจะเข้าไปซื้อ Triple T Broadband แล้วก็ตัว JASIF ด้วยหรือเปล่า เกี่ยวหรือไม่เกี่ยว ถ้าเกี่ยว เกี่ยวยังไงครับคุณน็อต
คือคือผมว่าถ้าเรามอง step แรกก็คือเราต้องรอให้กสทชอนุมัติการควบรวมของ Advance กับ
อืม
สาม บี บี ใช่ไหมครับซึ่ง
ครับ
ถ้ากสทชเลือกที่จะไม่ขวางการควบรวมของ True กับ DTAC เนี่ยมันก็อธิบายยากนะว่าทำไมคุณจะต้องไปขวาง Advance กับ สาม บี บี นะครับเพราะว่าในธุรกิจอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยตั้งต้นเนี่ยจำนวนผู้เล่นมันก็มากกว่าอยู่แล้วนะครับก็มีสี่ผู้เล่นหลักในธุรกิจอินเทอร์เน็ตบ้านเทียบกับธุรกิจมือถือเนี่ยมีแค่สามผู้เล่นนะครับก็ก็ก็คือเรื่องความเสี่ยงเรื่องการผูกขาดเนี่ยมันมีความกังวลน้อยกว่าเพราะตั้งตั้งต้นมีผู้เล่นมากกว่านั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือควบรวมกันแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
สาม บี บี กับ เอ เอส ควบรวมกันเนี่ย Market Share ยังเป็นอันดับสอง ไม่เหมือน True กับ DTAC ที่ควบกันเสร็จแล้วเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ต้องกังวลว่ากสทช.จะขวางผมคิดว่าเขาน่าจะอนุมัติให้ผ่าน นะครับถ้าถ้าถ้าพยายามโยงการตัดสินใจของกสทช.ในดีลแรกเนี่ยมาดีลที่สองก็คือ
อืม ครับ
Advance กับ สาม บี บี ผมคิดว่าเขาน่าจะอนุมัติ ครับ
ด้วย ด้วยความเชื่อว่าน่าจะใช้บรรทัดฐานเดียวกัน ดีลแรกผ่าน
ใช่
ดีลสองก็ต้องน่าจะผ่านสิ นะ ดูแล้ว
ใช่ใช่
เนี่ย ไม่ ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้ต้องติดขัดใช่ไหมครับ อา
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละย้อนนิดเดียว เอ่อ คุณน็อตเชื่อว่าถ้าดีลควบรวมระหว่าง TRUE-DTAC ราบรื่นเนี่ย มันจะทำให้การแข่งขันใน นะ ธุรกิจ จะทำให้การแข่งขันในยุทธจักรเนี้ยมันเบาบางลง แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ตามแนววิเคราะห์เดิมที่ เคยมีการมองกันไว้อย่างนั้นใช่ไหม คิดว่าการแข่งขันจะเบาบางลงไปและจะเป็นประโยชน์ต่อทุกเจ้าที่อยู่ในตลาดอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณน็อต
อันนี้พูดถึงภาพรวมหรือธุรกิจอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ
นะครับ โดย โดยรวมถ้า TRUE-DTAC ควบรวมกันได้เนี่ย เขาบอกว่า คือจริงๆ คือเขาจะโยงมาที่ Advance น่ะ บอก อุ้ย ถ้า ถ้าเขาควบรวมกันได้ Advance นี่แหละก็จะได้ประโยชน์ เพราะว่าการแข่งขันมันลดลงไง ในตลาดรวม
อ๋อ
อืม
โอเคคือใช่ผมว่าการแข่งขันควรจะเบาลงในระยะยาวนะครับผมว่าในระยะสั้นระยะสั้นที่หมายถึงนี่คือจากตอนนี้ไปถึงสิ้นปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยมันยังเป็นภาพกำลังซื้อ
อืม
เป็นเป็นเรื่องใหญ่อยู่ คือถ้ากำลังซื้อมันยังแย่สมมุติเงินเฟ้อมันยังสูงอยู่มันไม่ลงสักทีอย่างเงี้ยมันจะทำให้การแข่งขันไม่น่าจะเบาลงได้
ครับ อืม
นะครับก็คือยังต้องตัดราคาเพื่อแย่ง ชิ้นเค้กที่มันยังหดตัวอยู่ก็คือกำลังซื้อที่มันหดตัวก็คือยังต้องตัดราคาแย่งกันอยู่แต่ถ้าเศรษฐกิจมันกลับมาปกติเนี่ยผมคิดว่ามันเอื้อให้การแข่งขันมันเบาลงได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับแต่ว่า
อืม
ปีหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โอเค หนึ่งถึงสอง ไตรมาสแรกเงินเฟ้อมันอาจจะยังสูงอยู่บ้าง อันนั้นคือประเด็นแรก
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือเป็นปีที่ เอ่อ True กับ DTAC น่าจะวุ่นวายเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กรพอสมควร เพราะฉะนั้นปีแรกเนี่ยผมคิดว่าการแข่งขันที่เบาลงจากการควบรวมของ True กับ DTAC เนี่ยมันยังเห็นผลประโยชน์ไม่ชัด
ต้องสักปีหนึ่งก่อน
อืมคือคือ คือต้องผ่านไปสักปีหนึ่งก่อนปีที่สองปีสองพันยี่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยเราถึงจะเริ่มพอเห็นได้ว่าโอเคควบรวมเนี่ยมันทำให้การแข่งขันเบาลง
อืม
ผมคิดว่าปีสองพันยี่สิบสามการแข่งขันถ้ามันจะเบาลงมันจะลีดด้วยเศรษฐกิจ
อืม
มันไม่ได้ลีดด้วยการควบรวม
อืม
ครับ
ครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นประโยชน์นะที่จะเกิดขึ้นที่จะเห็นการแข่งขันลดลงของกลุ่ม
อืม
ถ้าดีลควบรวมสำเร็จเนี่ย
ครับ
จะเห็นผลดีในระยะยาว
ครับ
นะคืออย่างน้อยต้องมากกว่า
ใช่
หนึ่ง ปีหลังควบรวมจึงจะเห็นชัดมากขึ้น นะว่าการแข่งขัน
ใช่ครับ
จะลดลงอย่างมีนัยยะนะครับ ประมาณนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับ นะสำหรับโปร สิบสอง เดือน สิบสอง สมัคร หนึ่ง ได้ถึง สาม ครับสำหรับหลักสูตรปิด ผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ หลักสูตรที่ หก ถึงหลักสูตรที่ สิบเอ็ด สมัคร หนึ่ง หลักสูตรในราคาพิเศษด้วยนะ จะได้รับ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์ห้า ซึ่งเป็นแนว วี ไอ และเป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับคนที่จะไปเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยตรงได้ความรู้กันแถมให้ฟรี และ ต่อที่ สาม นะครับ ก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ สาม แผนการเทรดเป็นเบื้องต้นแต่เชื่อว่าบางคนนะครับ ยังไม่ได้ให้ความสำคัญสำหรับแผนในการบริหารเงินในพอร์ต แผนบริหารผลขาดทุนและแผนบริหารกำไร สาม แผนการเทรดนี้เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆ ในการจะช่วยให้เราสามารถอยู่รอดได้ในตลาดหุ้นนานๆ เพื่อมีโอกาสที่จะสร้างผลกำไร ในอัตราผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เรารับได้ในโอกาสต่อไป มอบให้ด้วยนะครับ นี่คือโปร สิบสอง เดือน สิบสอง สนใจเชิญครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงผ่านทาง ไลน์ครับ พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ และโปรสุดคุ้มครับ นึกอะไรไม่ออก โปร สิบหก ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิคอล สามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ